ภาพลวงตากับหลอน เหมือนกันไหม ไม่เหมือนนะ ถ้าหลอนนี่ มันอยู่ทุกที่อ่ะมันหลอนได้ อย่างเช่น อาการหลอนเกิดจากอะไรบางทีเราได้รับสารบางอย่าง ที่อาจจะทำให้หลอน อย่างเช่นคิดเขาเดินมาก็คิดว่า เขาจะมาทำร้ายเราเราก็ไปทำร้ายเขาเสียก่อน เพราะเรา เห็นภาพหลอนว่า เขาจะมาทำร้ายเรา จิตจิตมันคิดไปเพราะจิตมันหลอนน่ะ แต่ ถ้าเป็นภาพลวงตา มันจะเกิดอย่างเช่น เราเห็นทะเล น้ำทะเล มองไปนานๆมองเห็นเหมือน เห็นเป็นบ้านเรือนเห็นเป็นเรือ จนเราตั้งสติดีๆเราก็เออ ไม่เห็นละ หรือบางที อยู่ กลางทะเลทราย ก็เห็น เหมือนมีบ่อน้ำ เขาเรียกปรากฏการณ์อย่างนี้ว่า มันเหมือนเห็นเป็นโอเอซิสอย่างนั้นน่ะ มันสามารถอธิบายได้ ภาพลวงตา อธิบายได้ว่าแสงอาทิตย์เนี่ย มันส่อง ส่องอย่างเช่นในทะเลทรายเนี่ยมันส่อง ตรงทรายมันจะร้อน ร้อน ความกดอากาศ มัน ต่ำ มันมันก็ไม่มีความหนาแน่น ส่วน บน มันมีความหนาความกดอากาศมันมีความหนาแน่นกว่ากัน มันก็เกิดเป็น อากาศมัน ไม่เท่ากันมันก็เกิด ภาพลวงตาได้